ฝนตกช่วงจะกลับบ้านพอดีครับเพื่อนๆนะครับผม กำลังจะกลับบ้านนะครับมาทำงานกันนะครับผมฝนตกฝนตก นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับทีมงานครับทีมงานครับทีมงานนะครับผมทีมงาน โอเคครับโอเคไปขึ้นรถขึ้นรถ มาเร็วมาเร็วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอันนี้ตรงนี้ยังไม่เปียก นี่ฝั่งนี้
เปียกก็ให้มันเปียกแล้วมันอยู่นี่นะ
เอาอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละ ไปแล้วครับกลับบ้านกันแล้วนะครับผม ทำงานนะครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วนี่ น้ำแข็งครับถังน้ำแข็งครับอันนี้ข้าวครับผมหม้อข้าว ออกแล้วนะคร
นี่เมื่อคืนันะเจ็บแค่อาคารออกแล้วตอนนี้
บ ออกยัง
ออกแล้วหัวเข้าขวาทางขวาทางซ้ายเลย
โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ฝนตกย่ำกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเดินยังไปรู้ แล้ว
ลำบากลำบนนะครับผมลำบากลำบนนะครับผม ลำบนแล้วก็ลำบาก ฝนตกแห้งนะครับวันนี้ ทั้งฝนทั้งลมนะครับผม สามรอบครับผมสามรอบนะครับผมฝนตก ฝนตกครับพี่น้องฝนตกฝนตก ต้นบรรยากาศฝนตกพี่น้อง กลับจากเหตุงานครับผมกลับจากเหตุงานนะครับตกลง5 โมงแรงนะครับผม โอ้ เบิ่งเอารถ ความลำบากลำบนนะครับผม ความลำบากนะครับผม ฝนมาตกกระหอนนะครับผมฝนมาตกกระหอนนะครับตกมากก็ลำบากนะครับผม ก็คือที่บอกมีความพอดีลมๆนะครับพี่น้องลมแห้งครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับผม ลมแห้งครับลมแห้งนะครับผม โอ้ ทั้งลมทั้งฝนนะครับผม
อยู่บนรถเปียกครับพี่น้อง
โอ้ อยู่บนรอยกระเปียกเด้อนี่
รถอยู่ราคาก็เปียกรอบนี้
<laughs> ฝนสาด บางแน่นี่อยู่ไกล สถานีรถไฟฟ้าผู้เราโอ้ยกระโดดจ้า อยู่บ่ท่วมแต่บ่ เนี่ยฮะ มันตก2 ชั่วโมงนี่ยานท่วมอยู่นี่ ท่วมไม่รู้สิล่ะข่าวตัวเลย โอ้ ตกฝนตก นี่จะเป็นรางรถไฟนะครับรถไฟฟ้านะครับเพื่อนๆนะครับผมทางรถไฟฟ้านะครับผมโอ้ยกำลังมาพูดอะ โคน มาท่านมาเนาะบาทนี้เนาะ กำลังมาครับกำลังมานะครับผมรถไฟฟ้านะครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโพ่แล้วโพ่แล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้รถไฟฟ้าก็มีแนวปัดน้ำฝนด้วยกัน ไปแล้วครับพี่น้องปุ๊บ สถานีนี้ก็ออกมาอีกแล้วมาอีกคันแล้วนะครับผม โอ้ยสะพานบางบานนี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ เส้นนี้สูงก็มู โอ้ยสะพานบางอันนี้โอ้ยคุณน่ะเห็นริบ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 เห็นน้อยๆ สะพานบางบ่เห็นซ้ำโอ้ย
เห็นเยอะเห็นเยอะ จะเอง
โอ้
ว่าเห็นตลอดคือว่า
ฮะ
เห็นตลอด
เห็นตลอดวันนี้มาแล้วครับรถไฟฟ้าครับพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปแล้ว โอ้รถไฟฟ้าพี่น้องรถไฟฟ้า ครับผม